จิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังสื่อสารอะไรกับคุณผ่านคลิปนี้ นานๆนะคะ จะใส่หัวข้อพาดหัวข้อจิตใต้สำนึกเนาะ จิตใต้สำนึกของคุณ กำลังบอกกำลังเตือน เปิดประตูไว้นะ เพราะว่าเผื่อน้องบูโน่เข้ามา หมอโบอัดคลิปตอนดึกเนาะ แสงอาจจะน้อยหน่อยนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขาต้องการความสมดุลนะคุณ เพราะมันเป็น temperance นะคะ temperance คือการแบบสมดุลระหว่าง โลกทางวัตถุแล้วก็โลกทางจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่เขากำลังส่ง สัญญาณ ส่งข้อความหรือบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โอ้ <laughs> The Wheel of Fortune บางครั้งคุณอาจจะต้อง ปล่อยวางบ้าง เพราะมันเป็น The Wheel of Fortune การปล่อยวางไม่ใช่การที่เราอ่อนแอหรือว่ายอมแพ้ นะคะ การปล่อยวางคือการวางมันลงเพื่อที่เราจะได้มีแบบการผ่อนคลายหรือว่าการได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าบางครั้งการปล่อยวางเนี่ย มันดีกับคนที่เป็นมนุษย์แบกอย่างเราๆอะเนาะ บางทีไม่รู้จะแบกอะไรนักหนา บางทีวางมันไว้บ้าง วางมันชั่วคราวก็ได้นะคะ เพราะว่า หมอรู้สึกว่าคุณตึงคุณเครียดซะเหลือเกินอะ Two of Cups นะคะ พลังงานนี้มาบอก อันนี้จะเกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดการ connect ถ้าพูดถึงในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะ คือเขารักคุณนะ เขาเชื่อมโยงกับคุณ เหมือนเขา อยากให้คุณทำ self love หน่อยช่วงนี้ นะคะ อยากให้คุณทำ self love หน่อยช่วงนี้ The Chariot เพราะว่าคุณทำงานหนักมากเกินไป นะคะ คุณทำงานหนักมากเกินไป ชีวิตต้องการความสมดุล ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ3ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ภายในของเรา คุณอาจจะสมดุลเรื่องอื่น แต่ว่า ลึกๆจิตใต้สำนึกของคุณเขาต้องการ ให้คุณมีความ balance หน่อยนะคะ เขาอยู่กับคุณตลอดเวลาแหละ แต่คุณอาจจะแทบจะไม่มีเวลาด้วยซ้ำหรือเปล่า Knight of Swords นะคะ ใช่ คุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรค นะคะ แล้วก็พยายามอย่างมากที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่า ทุ่มเทกับอะไรบางอย่างอยู่ มาดูว่า Secret ของจิตใต้สำนึกของคุณหัวข้อนี้ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณเลย The Emperor ระเบียบ อันเนี้ย The Emperor มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสร้างพื้นฐาน สร้างระบบ สร้างระเบียบ นะคะ วางฐานรากเพื่อการเติบโต นะคะ คุณเป็นคนที่มีความ เป็น ผู้ใหญ่อะเป็นคนที่รับผิดชอบ นะคะ Seven of Swords บางคนเป็นทาสแมวหรือเปล่าในนี้ Seven of Swords บางครั้ง จิตใต้สำนึกของคุณเขาอยากบอกคุณว่า มันจะมีจุดหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวลืมไปเลยอ่ะเพิ่งอ่านเจอ เขาต้องการให้คุณเชื่อมต่อกับเขาเรียกว่าอะไร จุด nerve หรือว่า system บางอย่างกับระบบของคุณนะคะ อาจจะแน่นอนคนทั่วไปบอกว่าทำสมาธิ บางคนอาจจะมีปัญหากับการทำสมาธิ หรือว่ามีปัญหากับการจดจ่ออะไรบางอย่าง แต่บางทีคุณแค่อาจใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่คุณรัก น้องหมา น้องแมว หรือกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยก็ได้นะ Judgment คำตอบบางอย่าง คุณก็รู้คำตอบบางอย่างอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่คุณจะเจอบางคนรู้อยู่แล้วว่าฉันจะต้องทำยังไง โดยเฉพาะการเยียวยาตัวเอง คุณต้องเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณเขาอยากให้คุณได้รับการเยียวยา หรือเขาอยากได้รับการเยียวยาจากคุณนะ ต้อง timing ของการเยียวยาก่อนที่เราจะไปต่อ เขาบอกอย่างนี้ เพราะปลายทางเราสำเร็จอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ฉันต้องการการเยียวยาจากเธอ เขาบอกอย่างนี้ออกแรง คุณออกแรงเยอะเกินไป คุณใช้พลังเยอะนะคะ แต่คุณอาจจะไม่รู้จักวิธีการเติมพลังหรือเปล่า นี่คือการแก้ไขการปรับความสมดุลนะคะ การ balance ด้วย การให้การรับด้วย บางทีเรามีแต่ใช้ใช้ใช้พลังงานเรา แต่ว่าเราไม่ได้เติมเต็มก็มีนะ Two of Wands มองหาสิ่งที่ดี มองหา เขาเรียกว่า มองหาช่องทาง มองหาโอกาส บางอย่างเหรอ ตัวของคุณเอง King of Swords King of Swords เหรอ จักระที่5บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะ การบำบัดจักระที่5 การสื่อสาร แล้วยังไงต่อ Nine of Pentacles นี่ก็คือ Self Love ขึ้นมาเยอะมาก ช่วงนี้ทำ Self Love นะคะ ทำไมเขาถึงต้องให้คุณทำ Self Love เพื่อสิ่งใด คุณ คุณมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม คุณมีปัญหาเรื่องเงิน ซึ่งมันไม่ flow เหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมา Devil เห็นไหมมีปัญหาเรื่องเงินทุกเรื่องเงิน แล้วก็ติดขัดเรื่องเงินนะคะจักระที่หนึ่งอีกต่างหาก การเอาตัวรอด survivor อะไรต่างๆนานา เหมือนพลังงานเรา มันถูกบล็อกอะ มี conflict จริง ๆ ด้วย มี conflict นะคะ ภายในของเรา มี conflict แล้วก็เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับ การวางแผนเรื่องเงิน เหมือนตอนนี้ชีวิตวุ่นวายอยู่กับปัญหาเงินหรือเปล่า ภายในของเราอยากจะช่วยอะไรเราล่ะ จิตใต้สำนึกของคุณ Two of Pentacles เห็นไหม คุณทำงานมาก กับวัตถุทางโลก บางทีต้องกลับมาสมดุลที่ตัวเองแล้วอะนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้ว บางคนก็รู้วิธีทำอยู่ แต่พอถึงเวลานานไปเราก็ลืมสิ่งนี้ก็มี มีความสุขกับตัวเองบ้าง กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง สนใจกับตัวเอง คุณหลงอยู่ในมายามากเกินไปช่วงนี้ อาจจะเสพสื่อ เสพ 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 เสพสื่อ เสพติดข่าวอะไรอย่างเงี้ย นอนดึก หรือไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาทำสมาธิ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่คุณควรจะรู้เลย Six of Cups เขาคอย support คุณอยู่แบบไม่มีเงื่อนไข เขาอยากให้คุณกลับมา เป็นเหมือนเดิม กลับเข้าสู่โหมดของตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ขอดู how to ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการค่ะ สิ่งที่เขาต้องการ คือความไม่ขัดแย้ง คือความไม่ขัดแย้ง นะคะ ระหว่างคุณกับเขา The Sun เขาต้องการแบบ เขาต้องการพลังจากคุณ แล้วเขาก็พร้อมที่จะ support คุณให้กันและกันได้พลังนี้ได้ The Sun อะ The Sun คือการเกิดคือพลังของชีวิต นะคะ คือการตื่นรู้ คือแบบ แสง นะคะ แสงสว่างแห่งชีวิตเลยแหละ เขามีทางออก นะคะ เขามีทางออก เขาพร้อมที่จะช่วยคุณด้วย แล้วคุณพร้อมหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาถาม The Moon ค่ะ เชื่อใน intuition ของตัวเองภายใน เขาอยู่ที่นั่นกับคุณ นะคะ เชื่อใน intuition ของตัวเอง King of Cups คุณเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่า คุณเป็นคนที่เข้าถึงภายในของตัวเองได้เร็วพอสมควร หรือลองไปสังเกตดู นะคะ คุณเป็นคนที่เข้าถึงโหมดนี้ได้เร็ว อารมณ์ความเซนซิทีฟหรืออะไรอย่างเงี้ย Seven of Pentacles นะคะ ถึงเวลาที่จะทำบางอย่างกับตัวเองเพื่อตัวเองแล้ว เพื่อที่จะก้าวไปให้มันใหญ่กว่านี้ หรือก้าวได้ไกลกว่านี้ Ten of Pentacles รอคอยคุณอยู่ แต่คุณจะต้องมีแผนค่ะ เขาบอกคุณจะต้องมีแผน เพราะว่า แผนเดิมๆที่เราเคยทำมันไม่ได้ผลแล้ว เห็นไหม สิ่งที่เราเคยทำมันไม่ได้ผล คุณจะรู้สึกว่าคุณถอยหลังลงคลองกับ พฤติกรรมเดิมๆ pattern เดิมๆ เวอร์ชันเดิมๆโปรเขาเรียกอะไรนะ ซอฟต์แวร์เดิมๆ เราต้องถึงเวลาที่จะเปลี่ยนวิธี how to ใหม่แล้วนะ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วไงต่อ King of Wands คุณมีศักยภาพนะคะ ดังนั้นแค่วางแผนแล้วก็ใช้ให้มันถูกระบบ นี่คือสิ่งที่เขาบอก หวังว่าคุณคงจะเข้าใจ นะ เอาละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่แบบชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้ นะคะ คอมเมนต์มาได้ให้กำลังใจกันได้ สนับสนุนกันได้นะคะ เดี๋ยวจะจัดให้เยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ